นี่ทุกคน แยกออกจากกันแล้วนะคะ ก็ได้ได้ประมาณนี้แหละค่ะ ได้ถึงหรือเปล่าหกขีด น่าจะอยู่ประมาณหกเจ็ดขีดแค่นี้แหละ ปลาที่เราแยกออก ดูทุกคน ปลาช็อกเกอร์นี่ถูกทุกวัน ปลาช็อกเกอร์ไม่ตุ้ยง่ายๆนะคะทุกคน เนี่ยเดี๋ยววางกล้องก่อน ดูปาก ดูปากเขา ไหน ดูปากเขาจะยิบจะยับนะนะนะทุกคน นะปาก ปากปลาช็อกเกอร์ ดู จับนี่ หยาบหยาบนะทุกคนปลาช็อกเกอร์ไม่เหมือน อันอื่นนะเกล็ดเขาจะหยาบหยาบ บางคนกินก็เขากินนะ อันนี้หอย เดี๋ยวจะพามาดูหอยที่เราแยกออกเนี่ย หอยก็ได้เยอะ เดี๋ยวเราจะโยนลงนี่ เดี๋ยวจะให้ลุงมาเอานะเนี่ยหอยเต็มเลย เดี๋ยวน้ำจะเน่าเพราะว่าเราจะเลี้ยงปลานะ เราได้ปลานิลมาอยู่ในนี้เต็มเลยนะทุกคน เนี่ยหอยเนี่ยปลาลูกปลานิล ปลานิลที่เยอะเอที่ไอ้นั่นลงนะ นะทุกคน หอยเยอะมาก เอาไว้ในนี้หอยเยอะมาก หรือเราจะแกะ ทำก้อย นะทุกคนเนาะ ก้อยหอยเชอรี่เนาะ โอ้ย นี่ ใหญ่ อุ้ย ใหญ่มากทุกคน ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งอ้วนโอ้ยตกแล้ว ทั้งใหญ่ทั้งอ้วนเดี๋ยวเราจะเอามาโยนใส่นะทุกคน เราจะ โยนใส่ นะ เดี๋ยวจะเอาหอยจากรถ ใส่นะทุกคน นี่เก็บ ใส่ เดี๋ยวใครอยากกินก็ให้เขามาเอาไปกิน <laughs> ไม่ต้องจับแม่เดี๋ยวแม่จับเอง อ่ะปุ้มไม่ต้องช่วยแม่ถ่ายหรอกปุ้มปุ้มจะมาช่วยถ่าย โอ้ยลูกสาว เก่งมาก ทุกคนเอาหอยลงน้ำกัน หอยก็ถูกเยอะเยอะ หอยขม นี่เขาเรียกหอยขมนะ ทุกคน เราเอาหอยใส่แล้วเดี๋ยวเราเทน้ำให้น้ำแห้ง ใน การเก็บมุ้งนะทุกคน โอ้ปลาปลานิลเยอะนะเนี่ยที่แม่น้องปุ้มปุ้มปล่อยไว้ในเนี้ยปลานิลก็เยอะ หอย ตักทีละเยอะๆได้นะหอยเต็มเนี่ย นี่ นี่ ทุกคน เยอะมาก หอยเรา ธรรมชาติ อยากกินตอนไหนก็มาเอาเลย น้ำเริ่มไอ้นั่นแล้ว เดี๋ยวจะเทเอจะเปลี่ยนน้ำอยู่นะเนี่ย น้ำเริ่มเขียวแล้ว เดี๋ยวปลานิลจะตาย เพราะปลานิลอยู่ในนี้ก็หลายตัวนะ เมื่อเช้าก็ตายไปแล้วสองตัวปลานิล เพราะว่า อุ้ยทุกคนเอ้ย สะออน หอยเชอรี่ อุ้ยหอยเชอรี่ อ้วนมาก นะทุกคน เนี่ยจะให้ดูแมงเมื่อคืน ไปหาไตแมงมา แมงตัวเดิม เดี๋ยวเราจะไม่ยังไม่ได้ล้างน้ำนะทุกคน ได้เยอะอยู่นะ เนี่ย ได้เยอะได้เป็นถ้วยอ่ะ นี่ทุกคนแมงที่เราไต่เมื่อวาน เมื่อคืน เมื่อคืน ไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อคืนเนี่ย ที่เราไต่ไต่กับลูกสาว ลูกสาวเป็นคนเขย่าแม่เป็นคนคอยกระชอนเอา เพราะว่ามันจะแบบว่าเขย่าปุ๊บ มันจะบินมาหาแสงไฟเลยนะทุกคน จะช้อนเอาอย่างเดียวเลย ไม่ต้องไปเก็บ ไม่ต้องไปจับอะไรทั้งนั้น นี่ทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน หาอยู่หากินเหมือนแถวบ้านเรานี่แหละค่ะทุกคน ไม่ได้ ไอ้แถวบ้านเราอาจจะหาบางบางบางที่ก็อาจจะหากินยากหน่อย อยู่ปทุมหากินง่ายอยู่เด้อค่ะ คลองก็อยู่ข้างหน้า ถ้าขยันหากินจริงๆ ไม่อดตายนะคะทุกคน คนขยันอยู่ไหนก็ไม่อดตาย <laughs> นอกจากคนขี้เกียจไปอยู่ตรงไหน ไม่ชอบหากิน นั่นแหละจะอดตายค่ะ นี่ สวยสด นี่ อันนี้คือเราจะให้น้องออกขี้นะคะทุกคน ถ้าขี้ เพราะว่ามันอยู่ในต้นกระท่อมเนาะ ถ้าออกขี้เสร็จมันจะไม่ขมนะ เนี่ย ขาวๆแบบนี้คือเขาขี้ออกหมดแล้วเนี่ย ขาวๆแบบเนี้ย ขี้ออกหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการคั่วนะทุกคน คั่วเลย อืม อุ้ย สุดยอดมากทุกคน งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน หาอยู่หากินเหมือนเดิม นี่ทุกคนบรรยากาศ ไปกันแล้ว ทุกคนนี่จะพามาดู อันนี้ต้นมะเขือเทศพันธุ์ใหญ่นะทุกคนลูกใหญ่มากเลย เนี่ย รอดมาสอง รอดมาสองต้น ปลูกหลายต้น เพราะว่าปุ้มปุ้มถอนทิ้งหมด เนี่ย มารอดสองต้นเนี่ย อันนี้ ใบสะระแหน่นี่ ไม่ใช่อะไรนะเนี่ย หนอนหนอนกิน แม่น้องปุ้มปุ้มเห็นหนอนเต็มเลยนี่หนอน เนี่ย เนี่ยหนอนที่ว่า แม่น้องปุ้มเอายามาฉีดแล้วก็น้องตาย หนอนเต็มกินวันเดียวเองได้นี่ เช้ามาเต็มต้นเลยหนอน เอายา เอายาโพลิโดนมาฉีดเนี่ยทุกคน นี่ โอ้ยนึกว่าจะตายยิ่งปลูกยากอยู่ด้วย อันนี้ปลูกยากมากเลยนะคะ สาระแหน่เนี่ยปลูกยากมากเลย ยิ่งหนอนมาทำลาย เอาไอ้นั่นฉีดครั้งเดียวตายอัดลาดเลยทุกคน ก็ตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พามาดูบรรยากาศผักสวนครัว อันนี้ผักต้นพริกกะเหรี่ยงเนี่ยสวยมาก สวัสดีค่ะ